เหตุการณ์นี้ค่ะประสบการณ์โดยตรงจากครอบครัวนี้นะคะคือคุณพ่อของนี้เอง พ่อนี้เนี่ยค่ะเขา เริ่มเป็นความดันโลหิตสูงในตอนอายุประมาณ40เนาะ พออายุ40นี้เพิ่งเกิดนะคะนี้เพิ่งเกิด ทีนี้พออายุ40เนี่ยพ่อกินยามาตลอดเนาะเราก็มาเห็นเขาตอนเขาเป็นเยอะแล้วอะ แล้วทีนี้พอตอนเขาอายุ60นะคะพ่อนี้พออายุ60นี้ก็อายุ20ถูกต้องไหม พ่อมีอาการที่ตาพร่ามัวนะคะแล้วพอตอนไปเช็คเนี่ยค่ะก็เจอว่าเป็นต้อกระจกนะคะก็ทำการรักษาต้อกระจกแต่มันมีภาวะจอประสาทตาเสื่อมซ่อนอยู่ในนั้นค่ะข้อนี้เป็นความดันโลหิตสูง เป็นมาเนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าเป็นมา20ปีแล้ว ก็กินยานะไม่ใช่ไม่กินนะคะกินยาไม่ใช่ไม่กินแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของความเสื่อมที่แบบเราอาจจะแก้ไขไม่ทันท่วงทีแล้วเราก็อาจจะไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ดูแล ปรับพฤติกรรมให้มันถูกต้องเนี่ยมันย่อมกระทบกระเทือนต่อหลอดเลือดได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลอดเลือดฝอยๆที่ดวงตากระทบค่ะผ่านไป20ปีพ่อเกิดภาวะจอประสาทตาเสื่อมโดยที่ไม่รู้ตัวไปแก้ปัญหาแค่ต้อกระจก แก้ปัญหาต้อกระจกค่ะพอไปลอกต้อออกสมัยนั้นยังไม่ได้มีเลเซอร์เนาะพอไปลอกต้อออกตามองเห็นชัดเจนเลยค่ะแต่พอหลังจากนั้นไปไม่ถึง1สัปดาห์พ่อตาบอดไปข้างหนึ่งเลยข้างขวาต้องเรียกสภาวะตอนนั้นว่าตาบอดเลยนะคือมองไม่เห็นเลยดำสนิทไปเลยโชคดีค่ะที่ว่า ก็แก้ไขทันในตอนนั้นนะคะก็พยายามที่จะ เปลี่ยนโรงพยาบาลหาคุณหมอที่แบบเชี่ยวชาญที่สุดเลยอะนะคะเพื่อฟื้นฟู หลอดเลือดที่มันเสื่อมที่มันไปเลี้ยงจอประสาทตาแล้วมันเสื่อมถามว่าจนณปัจจุบันเนี่ยพ่อนี้ ตาข้างขวาเนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะ กลับมามองเห็นได้เหมือนปกตินะมันมีความพร่าอยู่ มีความแบบ ถ้ามองแล้วเงี้ยค่ะก็จะเห็นเป็นโครงๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคนนี้คือใครถ้าใช้ตาข้างขวามองนะคะยังดีเหลือตาข้างซ้ายก็เลยยังสามารถจะอ่านหนังสือได้ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เดินเหินได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อมูลมากมายเลยค่ะที่จะเอาไว้รับมือเอาไว้ดูแลต้องทำนะคะอย่าพึ่งแต่ยาอย่างเดียวต้องปรับทั้งพฤติกรรมการทานอาหารปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตวิถีชีวิต
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ